กล่าวสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ซี FierceZ นะครับ ก็จะเป็นแนวMK นะครับ แต่ยิงไม่รัวมากนะครับ ก็คลิปนี้ก็ผมจะเปิดกล่องให้ดูด้วยนะครับ ก็โคตรมันแล้วก็คลิปนี้ผมแม่งโดนนัวยับเลยว่ะ แม่งโดนโถมแม่งเป็น10เลยเป็นตี้เนี่ยตีทั้งเซิร์ฟไปดีกว่า แล้วดูผมนะเซต2,000แตกโคตรไวนะครับ ก็ของผมไม่ใช่ก็จะเติมเงิน 50 จนไปถึง150 บาท แล้วก็จะมีพวก 2,000 เปิดกล่องด้วยนะครับ เอ้ย2,000 ก็มี 1,500 ก็มีนะครับ ตัวละครก็จะมีแค่ตัวแค่150นะครับ ก็เติมเงิน50บาทก็ได้ชื่อไทย เติมเงิน300บาทได้ชื่อเสีย GB นะครับ ส่วนเติมเงินราคา 1,000 บาทได้รับตัวละครสั่งทำไปเลยนะครับ ก็สั่งทำได้เลยกับแอดมินนะครับ ก็เติมเงิน150บาทก็จะได้เบ็ดตกปลานะครับ ก็ประมาณนี้ของโปรโมชั่นนะครับ นี่ก็จะเป็นเซต1,500กับ 2,000 นะครับ ก็เล่นให้ดูนะครับ วันนี้ไอ้2,000 นะ ก็ผมเผลอไป spoil เซตใหม่ด้วยนะครับ1,500กับ 2,000 ใหม่นะครับ ก็ดูฝากดูในคลิปด้วยแล้วกันนะครับ ก็ไปเผลอไป spoil นะครับ ก็คลิปนี้ก็เปิดกาชาแบบโคตรคุ้มผมดวงดีจัดอะบอกให้นะ ก็ประมาณนี้ไปดูอันต่อไปก่อนนะ ก็อันต่อไปก็จะเป็นเซตกล่องสุ่มก็จะ drop ของประมาณของพวกนี้เลยแล้วกันนะครับ จะมีพวกเซต500 1,000แล้วก็1,500นะครับ แล้วก็นี่กล่อง50ก็จะได้พวกแค่สูงสุดแค่1,000นะครับ ก็ ดวงดีอยู่นะ กล่อง50ที่ผมเปิดอะผมจำไม่ได้แล้วก็ประมาณนี้แหละดวงดีอยู่นะครับไปก็อันนี้เป็นกิจกรรมแชร์กลุ่ม5กลุ่มจะเป็นพันเก่านะครับ ก็ได้ กี่เซตอะแชร์5กลุ่มก็น่าจะได้เซตเดียวมั้งนะครับ หรือก็พร้อมกล่องสุ่มด้วยนะครับ เป็นกล่องสุ่ม50นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปเปิดกล่องให้ดูด้วย พร้อมเปิดกาชาให้ดูด้วยครับไปเจอกันในเกมครับผม let's go
สวัสดีครับทุกคนมาเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องให้ดูนะครับ ก็จะมีกล่อง 50 กับกล่อง 500 นะครับ กล่อง 500 ก็จะได้ 1,500 นะครับ กล่อง 50 ก็จะได้ถึง 1,000 นะ เดี๋ยวผมเปิดกล่อง50 ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเปิด100 กล่องไปเลย ชิวๆไปแบบไวๆโอ๊ยขอ300ว่ะ อ่ะโอ๊ย500ออกง่ายยังไง ถึง92มัน drop ดียังไง50 90 90 150มาวะไม่ปืน300มาเนี่ย ปืน300ต้องคู่ไว้นี้ เฮ้ยเผลอ drop sorry <coughs> นี่ไงหัว500มาละ เปิดยาวๆเลยนะผมเปิดยาวๆเลย500มาอีกหนึ่ง เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเราจะดูว่าได้อะไรว่าดีๆว่าเก็บของให้หมดเลย เราจะเหลือแค่500นะครับทุกคน ผมว่ากล่อง1,500ดีละมี5กล่องอ่ะ มันได้500กับ1,500 <laughs> เอ้ยมันได้แค่ถึง1,000นะ1,000ผมว่าน่าจะออกยากนะ500ก็ออกยากอยู่อะ เนี่ยปืน500มาละครบเซตละ เฮ้ย ยังไม่ถึง100กล่องเลยเนี่ย เนี่ยหัว500มาอีกหนึ่งเนี่ย ขาดปืนอีก อุ้ยปืนพันออก สวยดิวัยรุ่น อย่างนี้สวยดิ เราเก็บหมดเลยนะ50จนถึง300เราเก็บให้หมดเลย เราจะดูแค่500ไปอีก30กล่องชิวๆ300ดู500มาอีกหนึ่งว่ะทุกคน หัวพันมาวะ ถ้าพันครบเซตนี้เฟี้ยวเลย รอดูเลย จะออกมาครบป่ะถ้าออกไม่ครบเราไปลุ้นกล่องไอ้500นะทุกคน โอ้ไม่ออกว่ะโอ้ไม่เป็นไรนะคุ้มอยู่นะ โอ้เราไปลุ้นไอ้กล่อง อีกอันหนึ่งเลยกล่อง500กับกล่อง1,500เราไปลุ้นกล่องอะไร100กล่องผมว่าก็คุ้มอยู่นะได้500มา2เซตเฮ้ยเกือบ2เซตดิ มาเรามาลุ้นกล่องนี้นะ กล่องเมื่อกี้กล่องเก่านะกล่องเหลืองๆอะ ไป ปืนพันมา หัว โอ้ยไม่ได้เลยโอ้ โดนเกียร์เนี่ยโอ้ผมไม่ได้ตัวพันเลยว่ะ โอ้ได้หัวพันเศษว่ะ ไอ้กล่องอันนี้มันทำอะไรตู้แลกของ ครับตัวโกโจ อุ้ยอันนี้คืออะไร อุ้ยจะ2,000เลยเหรออุ้ยผมมีอยู่นี่ จำนวนคูปองเอ้ยมีปะด่วน ผมไม่มีแอดให้มาแค่เหยื่อตกปลาแล้วทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันของนะก็คุ้มๆเลยเดี๋ยวผมไปนวมพีพีเลยดีกว่าไปลุยขอไอคูปองกับแอดมินนะกาชาอีก50ลูกมาแล้วกันนะผม เข้าลงพีพีแล้วกันไปขอกาชาเพิ่มก็ ขอดีๆเลยนะ ไม่เอาเหยื่อมีตั้ง600อ่ะนี่อยากได้1,500เนี่ยกับ2,000เนี่ยนะขอให้ดวงหน่อยเฮ้อะนะขอหน่อยเหอะขอหน่อยขอหน่อยเหอะขอมีดวงหน่อยเหอะ ขอมีดวงหน่อยเหอะเย็ดแมส ตกปลาเน้นๆเหยื่อตกปลาเน้นๆมาหน่อยดิวะโอ้โหกล่อง50โอ้ย ผมว่าก็ยากอยู่อะดูดิเหยื่อโคตรเยอะ อุ้ยได้มาหน้ามา อย่างนี้แหลมอย่างนี้คุยกันยาว อย่างนี้ What the เฮีย เฮีย เฮ้ยผมดูก่อนเป่าเต็มปะไม่เต็มหรอก มาต่อดิ โอ้โห เอาไปให้หมดเลยโอเค โอ้คุ้มนะโอ้โห1,500กล่องหนึ่ง2,000อีกกล่องหนึ่ง มาดิผมมาดวงตรงนี้ก็ได้ผมเอาดวงตรงนี้ก็ได้ก็ประมาณนี้เลยทุกคนเดี๋ยวทุกคนผมถ้าผมโดนตบแล้วเดี๋ยวเจอกันหน่อยไปลุยโซนพีพีเลยครับทุกคน
มึงไม่เอาก็แล้วมึง
มาทุกคนอยู่โซนละเดี๋ยวเล่น500 ก่อนแล้วกันนะ
ถ้าเปลี่ยนจากปืนหัวกูเอาอยู่ กูอยากได้หัว
ขำๆแล้วนะไม่ได้คิดอะไรเยอะก็ โดนตบหรือโดนอะไรก็ เจอกันนะ เจอ1,500เจอ1,500ผมเลย
ย้าย
เจอ1,500ผมแน่ 2,000 แน่ถ้าผมแตกหมดอะ
กูมีตัว
ไอ้แปดกดไอ้แปดมีเป้านะทุกคนอย่าลืมนะครับ
หัว500ครับ
มาดิมันต้องบอกมา
มีตัวปืน
เอลั่น
เฮ้ย500 500 500ฮัลโหล500
เข้าทีละ11เซตอะไรวะ
5 บาทอะ
มาหนึ่ง เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะพันปะ
เดี๋ยวปั๊มยาไม่ติดอ่ะ
เยอะไป500เหมือนกันนี่หว่า เข้าหัวทีละ11อ่ะเท่าไหร่วะ พันปะ
ป่วยยิงกูมืดไอ้เหี้ย
กูได้ของหรือเปล่าอ่ะ
มึงใส่หัวตัวอะไรวะน่ะ
กูใส่แค่หัวตัวก็150เอง
ตาย
โอ้ย
950
มันจะแตกแล้วพี่
กูจะตายเมื่อกี้เนี่ยไอ้คุยโม้เหี้ยอะไร
ก็เล่นแทงโคตร950เลยไง
ไม่กูเล่น150หัวตัวไอ้เหี้ยนี่ยิงกูเก็บตายโมกูเนี่ย
เฮ้ยมันจะตอบผมทำไมวะ เมาส์ผมแบบ ไวแปลกๆว่ะ
ที่ผม mark เลยพี่ที่
เฮ้ยกูจะตาย
ตายจริง นี่เดินนี่เหี้ย ได้อยู่ กำลัง โอ้โห โอ้โหเต็มระบบคุยเหอะ ได้
ดูดิมันยิงกูแค่นี้
ไม่ไหวละ
ตายเลย
ได้500หัวตัว500 500 500 ยึดไปเลยวะ
ขอ500คืนหน่อย โดนเลยมั้ง
คืออะไรอ่ะ
2,000มาใครจะออกอะครับ
1,500เอง
เฮ้ยได้500กูแตกตอนแรกเรา
กูได้ครับ
เล่น1,500เอง
อ๋อ500กูแตกตอนแรกอ่ะ
โอ้โห อย่านี่เลยดูแล้วมันลุกกูยังไม่ได้หรอก
อยากได้หัวตัวมีหัวตัว
เซ็ตเก่าเล่นเซ็ตเก่า
ไม่มีเลย
เซ็ตเก่า โอเคไอ้มิน
หาตีเพิ่มครับ
ป่วย
ก่อนมีของ
พันยิงเข้าทีละ5ยิงตัว
กูงงเลยกูตายอย่างไวเลย
เราพอตีครับเราพอตีครับ
เล่นพันก็ได้ มาเลย ผมเรือเอาแม็กเวทมา เขาเล่นก่อนนะกันไอ้มินบอกให้เขาเล่นนะ
มีงบครับหารับเซ็ต2,000
เก็บไปทะลุ
อะไรนะ
กูยิงเข้าทีละห้า
หัวพันหาแรกหัวตัว500
ฮัลโหลไอที่สามมานี่เสร็จสาม
มาดิผมเล่นพันแล้วเนี่ย
อยากได้ตัวปืน500นี่มึง
มานี่มานี่มานี่
มาดินม
ไอที่สามมานี่ดิเฮ้ยเว้ย หาที่ครับหาที่ไปบอก
ไม่ได้ฝืน
ครับ ตี
ผมมันแตกโง่เลย
เหี้ยแตก
เหี้ยกูบอกอยู่ว่า50นี่หน้าศูนย์แม่งเลยเนี่ยกูโอ้ยอ่ะ
เออไอ้เหี้ยนี่แม่ง
กูต้องลงคลิปไม่ได้ฮัลโหล
ป่วยยิงหัวทุกเม็ด
เฮ้ยไม่ออกมากันนะผมเปลี่ยนเซตแล้วเนี่ย
มันคมไงเหี้ย
หัว500หาแรกตัว
ไปแล้วกูเลิกเล่นละ
มาดิ
หัว500หาแรกตัวมาดิ
เนี่ยกูมีของแจกไปกูเลิกเล่นแล้ว
มาดิขอ
เอาไม้กูดีกว่ามาไม้กู
ขอดีได้
คนเล่น16คนเยอะ
ฮัลโหลมีตัวพันหาแรกหัวครับตัวพันหาแรกหัวครับ
ขอดี
เอาไม้กูดีกว่ามาไม้กูดีกว่า
ตัวพันหาแรกหัวครับตัวพันหาแรกหัว
นักสตรีมก็มานะครับวันนี้มาหลายคน
หน้าโซนหน้าโซน
เอ้ยมันแจกพันนะ
แจกไม่พันหมดแล้วกับ1,500แต่เมื่อกี้ไง
อ๋อมึงแจกแค่ไหน
แจกพวกเหยื่อพวกแร่พวกอะไรนี่แหละไว้แลก
ของแร่เต็มเลย
อยู่โซนว่ะ
แลกตัวได้ปะหัวพันแลกตัวได้ปะ
ไม่เอา
มายิงดิ
เขาแจกของ
ยิง
ไปไกลดิ
ยิง
แลกอะไรวะแจกอะไรอ่ะ
ค้างเลย ใครออกไปอ่ะ คือของดีนะนี่ของดีนะอันนี้คือของดีนะ เบ็ดอะเบ็ด
ไม่ออกผมยิงเลย
เอ้ยนี่มึงเอาเบ็ดให้เขาดีกูแจกเขากูไม่ได้แจกมึงไอ้เหี้ยแม่งงงของว่ะ ไอ้มินวิ่งไปเก็บเบ็ดก่อนเพื่อนเลยเหี้ยอุตส่าห์กูแจกเบ็ด
คนทำคลิปมาคนเนี่ย
ตัวพันหาแลกหัวครับตัวพันหาแลกหัวครับ
โอ้ยไอ้นี่แม่งน่าเกลียดไว้เหี้ยไปเก็บเบ็ดเขาสิ
แตก
เดี๋ยวบ้านที่พายุเข้าแล้ว
ตัวพันหาแลก
เฮ้ยคมยังอ่ะ
ฮัลโหลตีป่ะ
ใครวะเนี่ย
เดี๋ยว ตีอะไรวะ หารับโทรครับตีครับ
โอ้โหคุณเพได้ไงวะ
เรียกอะไรครับพี่
12ครับ
ตานึงนะตาท้ายละถ้าผมแพ้ก็ไม่ใช่ละ ขอซ้ายนะขอซ้ายขอซ้ายขอซ้าย ขวาเลยอ่ะไอ้เหี้ยไม่ work ว่ะ ติดมุมเลย โอ้โห ถึกจังวะ เฮ้ย มันมีคนเล่นพันฝั่งนู้น เดี๋ยวนะตาท้ายขอ ไปทุกเมช ขอแค่ซ้ายพอ มีให้เห็น ไปนัว
รับตีครับรับตีเพิ่มครับรับตีเพิ่ม รับตีเพิ่ม
นัว
กิโล120
ไม่ใช่ปืนพันเก่าเมื่อกี้
ฮัลโหลข้างในผมตีด้วยป่ะข้างในอ่ะ
ตีได้ครับ
ตีอะไร
เดี๋ยวผมตีไปพี่รอก่อน
ตีอะไรน้อง โอ้เยอะเกิน
ฮัลโหลฮัลโหลที่ผมมาเล่นพันแนวเล่นที่ผมมา เราตีไปแล้วตีแล้วเราฮัลโหล
เยอะเกิน
เล่นโทรเล่นเราจะพันรับเนี่ย รับดิเล่นพันละ
เอ้า กูโดนล่อซื้อมันยิงกันเอง
โรพี่ขอตัวได้ป่ะ
เยี่ยโดนล่อซื้อ what the fuck แตกเลย เฮ้ย เขาไม่สกิดต่ำกู
มันกันติดเลยกัน
ตีผมหน่อยพี่ตีผมหน่อยเลขสามเลขสามที่ข้างนอกกับข้างนอกอ่ะที่ข้างนอกตีหน่อยดิ
มีข้างนอกปะล่ะ
เดี๋ยว อยากชวนตีมึงอยากชวนตีมึงอ่ะ
มึงอย่าพูดมากมึงคนเดียวดิ
แตกมั้ง
เอาบ้านนิดนึงนะกล้าเลยเหี้ย
เฮ้ย พี่ได้ เอาตีกูโดโอ้โหเฮีย ตีกูโดของกู ของ
พี่สี่
ของหน่อยต้องใช้พี่
ให้มายืนเล่นให้มายืนเล่น
เฮ้ยพ่อไอ้เหี้ยลงดิ
ใครพูดเลย
เยอะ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 ลงมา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 
ไป เดี๋ยวผมออฟหลังเลย
นี่อย่างเยอะเลย1,300ตัวมั้งอ่ะ
เอาไม่เลยก็โลกหลังเลย
รอให้เจนเจน
ไอ้ตีลงไปหน่อยตีลงหน่อยดิลงอีกวันหน่อยดิเก้าอ่ะ
ใส่เลยน้อง
ใจเย็นกว่านี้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  ใจเย็นกดไว้กดไว้กดไว้
โอ้โหฮะ
จะแตกจะแตกแล้ว
ไอ้เพื่อนถอยหมดเลย
จะแตก
เจอใครมี500ไอ้ที่เก็บไป
เพื่อนถอยหมดเลย
ใครเก็บ500ไปเสร็จไหม
เฮ้ยวีวีที่ไอ้เลขเก้าไปหน่อย
เฮ้ยมันเข้าหลังมาเข้าหลัง
โอ้มันได้1,500เพื่อนที่มันได้1,500ไปลงด้วยไอ้เหี้ย
เสื้อพันไม่ใช่เหรอ
1,400ตัว1,500ตัวหนึ่งพ่อมึงไปหนึ่ง
ฮะ
เฮ้ย
มีเหรอ
ที่โรยวันดิ500อ่ะ
ที่พวกผมมี1,500เหรอไม่มีนะ ผมอัดคลิปอยู่ปะเนี่ย อัดอยู่ว่าไม่ได้อัด
ไอ้บอลตีโรดิ
วีที่ไม่ได้ที่หน่อย
โห
พี่ชายเล่นพันใช่ไหมพี่ไม่ต้องเล่นพาพี่ มันเว้ย
ไม่ผมเล่นพันไงผมไม่ได้เล่น1,500ครับ
ฮัลโหลพี่ไอ้พี่ไอ้ได้ปะ ไอ้ก็ผมอะเลข10อะเลข10
ครับผมหา1,000ครับ หนึ่งไหม1,000ไหม
อีกคนนึงไปไหนแล้วไปได้หนึ่งเหรอ
นี่โอเคไป
เขาไม่ได้เนี่ยเบอร์3ยังอยู่ <laughs> เอ็มมิด แล้วหลับ ไม่ไหวผมเล่น1,500จริงนะเนี่ยผมบอกเลย ตีแม่งผมโดออกตีเลย ตีแม่งโดโดนเกียน เอ้ยดีไปไหนแล้ววะ ยิงช้าก็ได้นะไม่แบบไม่รัวมากก็มันนะผมว่าเนี่ยแป๊บเดียวก็ตายมันไม่ถึงเหมือนกันนะ แค่ผมยังไม่ชินอะไรเงี้ย เล่นหลายแนวก็จริงแต่ยังไม่ชินนะครับการแบบ ปั๊มยาหรืออะไรอย่างงี้ มันไม่ออกกันนะมันกลัวกันเหรอผมหนีไปหนึ่งก็นี่อย่างงี้
ก็เลยมาร์คพี่ไอ้ก็มุมไปหน่อยดิ
ว่าพี่ชื่ออะไรนะ
มาร์คก็มุมอ่ะไม่ไอ้ไอ้เนี้ยเลข9อ่ะ
หมู เลข9ไอ้บอลที่เลข9ไอ้บอล
ตัวไม่เป็นอีก ใครตัวสองชั้นเป็นบ้างวะผมคนเดียวก็ไม่เป็นอ่ะ
มันเป็น
มันจอกกันหรือเปล่าเนี่ยไปรุ่น
ไหนหมดแล้ววะ
เออเนี่ยไปไหนกันหมดเลยไม่ออก
พี่ถ้าผมขึ้นชนโอ้โหแม่งเล่น1,500อยู่เลย
ฮะ1,000ไม่ใช่หรอ
ผมขึ้นชนให้พี่ชาย
ก็พันเนี่ย
1,500
ใช่พี่ปืนขาว
ๆเฮ้ยตีหน่อยตีหน่อย
ยิงเข้าดอกละสี่เมื่อไหร่ตายอะ
ตีหน่อยตีหน่อย
อะไรวะดอกละสี่อะไรของเองวะ ผมเล่นพันครับ
เฮ้ยเขาเจ็บ
ไอ้หนุ่ม
มันมีตัวหนึ่งมันมีตัวหนึ่งอะ มันจะมาขึ้นมาอีกรอบนึงถ้าตบก็หมดแล้ววะ มันเป็นไก่ต๊อกหน้าตัวนะ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
เฮียผมไม่ให้ผมเล่น1,500ให้ผมโดนลุมคนเดียวอันนี้ก็ไม่ได้คลิปเดี๋ยวครับ โอ้โห
เจ็บแล้วเจ็บแล้วดันเลยดันเลย
เยอะที่หมายโอ้โห โอ้อย่างเยอะเลยเฮีย
เอาเฮียสรุปเพื่อนเราเล่น
บอกผมไม่เล่น1,500แม่ง 1,500
ไม่ ผมเอา500ยิงเองนะไม่ตายง่ายหรอ
มันบางโคตรบางเลยกูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยทีกูยิงไม่เชื่อไหมปืน1,500ไอ้เหี้ยยิงตัว500เข้านัดละ10
1,500ยิงหัวเข้า11ยิงหัว11พี่ไหวไหม มา
โห
เจ็บแล้วจะไปเดียว
โห
เอาเตะออกทำไมอ่ะ
สี่
เตะออกทำไมอ่ะเรา1,500ขึ้นไม่ได้เนี่ย
เอา บอลก็เตะที่เขาทำไมบอล
เขากดติดที่เขากดติดเขาจะตีผม
เฮ้ยกูโดน1,500พี่ชายพี่ชาย
ตีมาดิจะขึ้นอ่ะ ตีมาดิ จะขึ้นอ่ะ
โอ้1,500สองตัว
ตัดลูกสมุนก่อน ไม่ work ผมว่าไม่ work
1,500ก็สู้503ตัวไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
มาแล้วพี่
นาราสีแม่งรวม
โอ้โห
ตายตายตาย
กูขึ้นมาอย่างนี้
นารา16
โอ้โหเหี้ยตี้แม่ง อี มึงสื่อสารกันขนาดนี้มึงให้ไม่ให้กูขึ้นเลยไง
อย่าเพียวนะใจเย็นเล่นใจเย็นนะ เฮ้ย อย่าได้ยินเสียงแล้วกูหวั่นนะ
พันแตกแน่ไอ้เหี้ยคุยพันโดน2,000ไอ้เหี้ย แตกกูบอกเลยยังไงก็แตก วิ่ง
เอ้าใครโดนอยู่คนเดียวไม่บอกเพื่อนอ่ะ
ไม่แตกไอ้เหี้ยเจ็บจังเลย
โอ้
พันแตกพันแตกไหม
โอ้โหอย่างนี้กูว่ากูยับว่ะ
2,000ก็ต้านไม่ไหวเยอะขนาดนั้นไอ้เหี้ย
โอ้โห
เอาดิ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  ไอ้เหี้ยมันก็คนเราก็คนเลย
ให้ตายดิ ยิงให้ตายดิยิงให้ตายวันกูเลยดิยิงให้ตายดิ
โอ้ยเหี้ยมึงเยอะเกินไอ้หนุ่ม เหี้ย โอ้โห
แบบนี้รอดยากนะแบบนี้รอดยากนะของแบบนี้รอดยากนะ
ไอ้เหี้ยแต่มันรอด
แต่รอด เฮ้ยพี่เอาเส้นทางหน่อยคืนดิพี่
โอ้ยเหี้ย
พี่เอาให้ตายดิพี่เอาให้ตายดิไล่ต่อยเดี๋ยวพี่ไล่ต่อยใช่เลย
ไอ้เหี้ยมึงทำอะไรกันเนี่ย
โอ้โหมึงทำอะไรกันเนี่ยวัยรุ่น
แบบนี้
เป็นหนอนเลย
แบบนี้รอดยากพี่
เอ้ยมึงยิงกันเองเนี่ยเพื่อน
แบบนี้รอดยากแบบนี้รอดยาก
โอ้โหเหี้ยคุยเหอะ มาเดี๋ยวครับขอแก้หนึ่งหน่อยเฮ้ยเหี้ยเอา
ไปหนึ่งพี่เขาเท่าไหร่
ได้15ครับน้องชายพี่15 15ไอ้น้อง แตกขาโซน ได้เป่าด้วย1,500แตกยูเยี่ยงแต่2,000ผมแตก เป่าช่วยอะไรเอาบวก3อึ้งไว้ เอาหาจากในเว็บนะครับเอาเรื่องกระเป๋านี่ก็จะมีส่งเว็บด้วยนะครับ ผมไม่ได้รีวิวไว้เลย <coughs> ลืมขอให้มินนะครับ มา พันเหรอ พันใช่ปะไอ้น้อง มาเด้ มาเล่นไหนข้างในเลยเหรอ มึงตบกูปะนี่ ลุย เปิดโพสดิ อ้าวไม่ใช่พันโอ้1,900โอ้1,900 1,900นะรอคนมาเดี๋ยวรอคนมาต่อแล้วกันไป มาทุกคนขอแก้หน่อยเถอะ
พี่เอาเพื่อนเหรอพี่
ขอแก้พันหน่อย
พี่ให้คืนจริงครับพี่ไม่เกลียนนะครับ
เอามาตาท้ายก่อนไปแล้วทุกคนขอแก้หน่อยนะ
พี่ไม่เกลียน
ให้เซ็ต50
มาดิ
มันต้องขยับไปทีละนิดๆ
เมื่อกี้ขอโทษได้มีได้2,000แตกแต่มือน่าจะเปลี่ยนโปรนะครับ เอาของไปแตกเลยโอ้โดนด่าไปเลย
ไม่เขาให้จริงว่ะ
รอบอกแล้วรออะไรอ่ะเท2,000มา
ให้จริงพอเยอะเข้าเยอะเข้าอ่ะ
เฮ้ยอะไร
ผมเทรดพันพี่ให้กระเป๋า limited ผมได้ไหมครับ
นะครับ
อยากให้จริงว่ะ
พี่ให้กระเป๋า
เทของดีมาได้ของดีคือนะ
เขาให้เซ็ตพันผมจริงไหม
ใช่อันนี้หน้ามา
ไม่น่าบอกแล้วมั้งทุกคนก็ไปแล้วทุกคนก็ใครที่
ไม่โกครับ
จะมาเล่นเซิร์ฟ FierceZ นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ข้างล่างนะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็บ๊ายบาย see you
พี่ขอเทต่อได้ป่ะพี่
เข้าทีละ8เซตอะไรเนี่ย ก่อน see you see you บ๊ายบาย.